มาดูวิธีสร้างโฆษณาประเภทข้อความในตัวจัดการโฆษณากัน เริ่มจากไปที่หน้าตัวจัดการโฆษณา แล้วคลิก สร้าง ต่อไปคุณจะต้องเลือกวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ซึ่งเราจะอธิบายวัตถุประสงค์ 3 หัวข้อ โดยเริ่มจากวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม หากคุณต้องการเพิ่มจำนวนข้อความ ยอดการรับชมวิดีโอ การมีส่วนร่วมกับโพสต์ ยอดไลค์เพจ หรือการตอบรับงานกิจกรรม เราแนะนำให้เลือกวัตถุประสงค์นี้ วัตถุประสงค์ที่ 2 คือวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชม ออกแบบมาเพื่อส่งผู้เข้าชมไปยังจุดหมายที่ต้องการ เช่น การสนทนาหรือกิจกรรมบน Facebook สุดท้ายวัตถุประสงค์การขายเหมาะกับการสร้าง Conversion ควรใช้เมื่อคุณกำลังติดตามกิจกรรมด้วย Meta Pixel เพื่อช่วยค้นหาลูกค้าที่มีแนวโน้มว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ เรามาเริ่มจากการมีส่วนร่วมกัน ขั้นแรกเลือกการมีส่วนร่วม แล้วคลิกดำเนินการต่อตั้งชื่อแคมเปญของคุณ จากนั้นเลือกว่าโฆษณาของคุณอยู่ในหมวดหมู่โฆษณาพิเศษใด เช่น สินเชื่อ การจ้างงาน การเคหะ หรือประเด็นทางสังคม คุณสามารถเว้นว่างได้ ถ้าไม่ใช่ คุณสามารถเปิดปิดการทดสอบ A หรือ B และกำหนดงบประมาณของคุณ เมนู Advantage Campaign Budget จะช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายในแต่ละชุดโฆษณา เลือกเป็น 850 บาท แล้วกดถัดไป ทีนี้คุณจะเห็นชุดโฆษณาการมีส่วนร่วมใหม่ เลือกช่องทางที่คุณต้องการกระตุ้นการมีส่วนร่วมในส่วน Conversion เราขอแนะนำแอปแชทซึ่งตั้งค่าเป็นจุดหมายเริ่มต้นแล้ว เราจะกำหนดแอปแชทที่ควรส่งไป โดยอิงจากช่องทางที่กลุ่มเป้าหมายมีโอกาสใช้สนทนากันมากที่สุด ต่อมาใต้ประเภทโฆษณาเลือกคลิกเพื่อส่งข้อความ ในส่วนแอปแชทให้เลือกเฉพาะแอปที่คุณตั้งค่าประสบการณ์การส่งข้อความไว้ เลือกบัญชีของคุณ วันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดของกำหนดการ แล้วเลือกสร้างกลุ่มเป้าหมาย หรือใช้กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ ตัวจัดการโฆษณา Facebook จะตั้งค่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กว้างที่สุดโดยอัตโนมัติ คุณสามารถปรับแต่งและกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น โดยจำกัดข้อมูลประชากรให้แคบลง หากต้องการเพิ่มงบประมาณและการเข้าถึง แนะนำให้เลือกระบบจัดวางตำแหน่ง Advantage Plus สำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพและการนำส่ง เราขอแนะนำให้ใช้การสนทนา เมื่อเรียบร้อย การตั้งค่าโฆษณาก็เสร็จสมบูรณ์ คุณสามารถเริ่มสร้างโฆษณาได้เลย ปรับ Ad Setup และ Ad Creative ให้เหมาะกับโฆษณาที่คุณต้องการ ใต้เทมเพลตข้อความ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะสร้างเทมเพลตใหม่หรือใช้เทมเพลตที่มีอยู่ เมื่อสร้างเทมเพลตใหม่ คุณมีตัวเลือกเริ่มการสนทนา หรือใช้แชทอัตโนมัติ เริ่มการสนทนาคือให้กลุ่มเป้าหมายสามารถกดส่ง pop-up ข้อความในแชท Messenger แชทอัตโนมัติจะช่วยคุณรวบรวมข้อมูลจากผู้ใช้งานที่สนใจธุรกิจของคุณ ผ่านขั้นตอนการถามตอบ ถ้าคุณทำงานร่วมกับ Meta Business Partner หรือบุคคลที่ 3 และสร้าง flow ข้อความบนแพลตฟอร์มของบุคคลนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถใช้การตั้งค่าขั้นสูง เพื่อนำเข้า flow นั้นโดยป้อนรหัส JSON ที่นี่ จากวัตถุประสงค์ของเราควรเลือกแชทอัตโนมัติ คลิกสร้างเพื่อกรอก flow คำถาม เมื่อคุณพอใจแล้วให้เลือกบันทึกและเสร็จสิ้น ทำขั้นตอนนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเลือกว่าคุณต้องการติดตาม Conversion โฆษณาของคุณหรือไม่ จากนั้นคลิกเผยแพร่ เรามาดูวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมกัน เพื่อให้มั่นใจว่าจะส่งผู้เข้าชมไปยังช่องทางที่ถูกต้อง เลือกวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชม แล้วคลิกดำเนินการต่อ ในหน้าแรก คุณจะต้องกรอกช่องต่างๆ แบบเดียวกับที่ทำในวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม เปิดการทดสอบ A หรือ B หรือ Advantage Campaign Budget ตามต้องการ จากนั้นคลิกถัดไป ตอนนี้ถึงเวลาสร้างชุดโฆษณาของคุณแล้ว สำหรับวัตถุประสงค์นี้เราจะเลือกเว็บไซต์เป็นค่าเริ่มต้น หากต้องการให้ผู้เข้าชมเข้าสู่การสนทนา ให้เลือก Messenger หรือ WhatsApp ขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งค่าประสบการณ์ไว้ที่ช่องทางใด ตรงนี้คุณจะต้องกำหนดงบประมาณ กลุ่มเป้าหมาย ตำแหน่ง และการเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเพิ่มประสิทธิภาพให้เลือกจำนวนการคลิกลิงก์ซึ่งจะแสดงโฆษณาของคุณแก่ผู้ใช้งาน ที่มีแนวโน้มว่าจะคลิกดูมากที่สุด และมีส่วนร่วมในประสบการณ์การส่งข้อความ จากนั้นคลิกถัดไป ตรงนี้คุณจะต้องสร้างครีเอทีฟโฆษณาในแบบของคุณ และตั้งค่าปุ่มกระตุ้นให้ดำเนินการเป็นส่งข้อความ เหมือนกับที่คุณทำก่อนหน้า ใช้เทมเพลตข้อความหรือการตั้งค่าขั้นสูง หากคุณมี flow ข้อความที่สร้างไว้แล้วกับทาง Meta Business Partner หรือบุคคลที่ 3 อื่น ๆ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกเผยแพร่ สุดท้ายมาดูแคมเปญการขายกัน เริ่มต้นจากคลิกที่วัตถุประสงค์การขาย แล้วคลิกดำเนินการต่อ กรอกหน้าแรกเหมือนที่ทำก่อนหน้านี้ แล้วคลิกถัดไป เลือก Messenger หรือ WhatsApp ในส่วน Conversion ให้คุณสามารถเลือกกิจกรรม Conversion สำหรับแคมเปญได้ วางเมาส์เหนือแต่ละกิจกรรมเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม ต่อไปเลือกงบประมาณ กลุ่มเป้าหมาย ตำแหน่ง และการเพิ่มประสิทธิภาพ จากนั้นคลิกถัดไป สุดท้ายเมื่อคุณแก้ไขโฆษณาเสร็จแล้ว ให้ตั้งค่าปุ่มกระตุ้นให้ดำเนินการเป็นส่งข้อความ สร้างเทมเพลตข้อความโดยเลือกเริ่มการสนทนา แชทอัตโนมัติ หรือการตั้งค่าขั้นสูง หากคุณมี flow ข้อความที่สร้างล่วงหน้า เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกเผยแพร่ เมื่อโฆษณาของคุณได้รับการอนุมัติ โฆษณาจะเริ่มปรากฏในตำแหน่งที่คุณเลือก และเมื่อมีคนคลิกโฆษณาของคุณ ระบบจะนำทางเข้าสู่การสนทนาใน Messenger Instagram หรือ WhatsApp